ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูด ถึงเรื่องของโครงสร้างเซลล์นะครับ ตัวชี้วัดนี้เนาะเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบลักษณะโครงสร้างรูปร่างของเซลล์พืชในบรรดา7หัวข้อนี้นะครับมาดูกัน1นะครับ สิ่งแรกเลยเปรียบเทียบรูปร่างก่อนเซลล์พืชเซลล์สัตว์ข้างบนเซลล์พืชนะครับข้างล่างเซลล์สัตว์เปรียบเทียบง่ายๆคือรูปร่างของเซลล์พืชจะ เป็นเหลี่ยมชัดเจนเนาะเป็นเหลี่ยม รูปทรงค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเพราะเขามีผนังเซลล์กันหุ้มอีกทีหนึ่ง ส่วนเซลล์สัตว์ค่อนข้างจะออก กลมๆนะรูปร่างเขาจะกลมๆอาจจะไม่กลม 100% นะรูปร่างเขาก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆเพราะเขาจะแข็งแรงน้อยกว่าเซลล์พืชเนื่องจากเขามีแค่เยื่อหุ้มเซลล์ เขาไม่ได้มี ผนังเซลล์หุ้มอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้าง ละเอียดปลีกย่อยกันนะครับ มาดูทีละส่วนละกันมาดูทีละส่วนละกัน ทีนี้นี่คือรูป ของ เซลล์พืช plant cell คือเซลล์พืชนะครับเซลล์พืชก็จะ ไล่จาก ส่วนบนลงมาเลยนะครับจะได้ดูง่ายนะครับ มาดู vacuole ก็คือ vacuole ก็คือเป็นบ่อตัวนี้นะครับเป็น vacuole นี่เหมือนบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ2คลอโรพลาสต์ก็คือเม็ดสีเขียวๆที่อยู่ในเซลล์พืชหลายๆแหล่นะครับในคลอโรพลาสต์ก็จะมีคลอโรฟิลล์อยู่นะครับ ต่อมาครับในเซลล์ทุกเซลล์จะต้องมีไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียก็คือเป็นแหล่งพลังงานให้กับเซลล์เนี่ย เยื่อหุ้มเซลล์ก็คือส่วนข้างในนี่นะครับเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ ผนังเซลล์ก็อยู่นอกสุด ไซโทพลาซึมก็คือเป็นลักษณะของกึ่งแข็งกึ่งเหลวเป็นที่อยู่ของออร์แกเนลต่างๆหรือโครงสร้างต่างๆเหล่านี้นะครับต่อมานิวเคลียสภายในนิวเคลียสก็จะมีนิวคลีโอลัสอยู่นะครับนี่คือองค์ประกอบของเซลล์พืช ต่อมาองค์ประกอบของเซลล์สัตว์นะครับนี่จะเป็นเซลล์สัตว์เนาะก็จะมีนิวเคลียส ลูกศรชี้ไปตรงสีม่วงนี่เลยนะลูกสีม่วงนี่เลยครับ พอดีขีดลงมาแล้วมันมาหายตรงสีตรงนี้นะครับจริงๆยาวลงมาถึง ลูกอันนี้เลยลูกกลมๆตัวนี้เลยนะครับ ในนิวเคลียสก็จะมีนิวคลีโอลัสอยู่นะครับ เสร็จแล้วต่อมาก็จะเป็นไซโทพลาซึมก็คือที่ว่างๆเป็นลักษณะของกึ่งเหลวกึ่งแข็งเป็นที่อยู่ของ ออร์แกเนลต่างๆเสร็จแล้วข้ามมาที่ไมโทคอนเดรียนะครับที่ตัวชี้วัดเราพูดก็มีเหมือนกันเป็นแหล่งพลังงานให้แก่เซลล์และนอกสุดของเซลล์สัตว์ก็จะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์นะครับตัวนี้นะครับนี่คือองค์ประกอบที่เซลล์สัตว์ มีนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมา ที่เซลล์พืชไม่มีก็คืออย่างเช่นไลโซโซมที่กำจัดของเสียอะไรเงี้ยและเซนทริโอลเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยนะครับ เซนทริโอล โอเคนะครับนี่คือยังไม่ได้โยงไปนะเซนทริโอลคือเป็นแท่งๆนี้นะครับและส่วนจริงๆถ้าเจาะลึกลงไปในตอนม.ปลายเขาจะอธิบายตรงนี้ด้วยอย่างเช่น ER Golgi body อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะโครงสร้างมีมากกว่านี้นะครับแต่ตัวชี้วัดเราจะพูดไว้ที่หลักๆที่จะออกข้อสอบแล้วไปสอบแข่งสอบเข้าได้นะครับเน้นไปตรงนั้นเนาะ ทีนี้มาดูกัน ส่วนแรกนะครับเซลล์พืช ส่วนแรกของโครงสร้างเซลล์คือจะมีผนังเซลล์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า cell wall ผนังเซลล์หนึ่ง พบเฉพาะในพืชเท่านั้นฟังให้ดีนะพบเฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้น 2. หน้าที่ของอันนี้คือแบบ พูด นะตัวนี้จะอธิบายตามตัวชี้วัดนะครับลักษณะหน้าที่ แต่ส่วนลงรายละเอียดประกอบ ก็จะเป็นชีวะม.ปลายเขาจะพูดลงรายละเอียดเยอะกว่านี้ มีหน้าที่ ป้องกันเซลล์สร้างความแข็งแรงให้แก่เซลล์นี่คือ cell wall นะครับ 2. ส่วนประกอบของเขาจะประกอบไปพวกเป็นพวกเซลลูโลสอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นรูปทรงแล้วเนี่ยเซลล์พืชนะครับจะแข็งแรงกว่าเซลล์สัตว์จำให้ได้นะเซลล์พืชแข็งแรงกว่าเซลล์สัตว์ ต่อมาครับ คลอโรพลาสต์นะมาที่คลอโรพลาสต์ก่อนนะครับเซลล์พืชเท่านั้นที่มีคลอโรพลาสต์หน้าที่ของคลอโรพลาสต์ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะคลอโรพลาสต์เข้าในคลอโรพลาสต์เขาจะมีรงของวัตถุสีเขียวหรือเม็ดสีเขียวๆเรียงซ้อนๆกันอยู่ในคลอโรพลาสต์อีกทีหนึ่งนะครับอยู่ในคลอโรพลาสต์ทีนึงแล้วถามว่า เม็ดสีเขียวคืออะไรก็คือคลอโรฟิลนั่นเองคลอโรฟิลนั่นเองคลอโรฟิลและทำหน้าที่อะไรครับนั้นทำหน้าที่สำคัญคือการสร้างอาหารให้กับพืชนั่นเอง พืชสร้างอาหารได้อย่างไรสร้างอาหารเองนะไม่ต้องก่อไฟนะครับสร้างอาหารเองได้ปรุงอาหารเองได้นี่คือพืชพืชจะสร้างอาหารโดยกระบวนการ สังเคราะห์ด้วยแสงของพืชหรือโฟโตซินเทซิสกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนี่แหละที่เป็นกระบวนการสร้างอาหารของพืชนะครับ ต่อมา เยื่อหุ้มเซลล์ส่วนเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยเราจะพบทั้งพืชและสัตว์ครับเยื่อหุ้มเซลล์พบทั้งพืชและสัตว์แต่ถ้าในพืชเรามันจะถัดอยู่ข้างในถัดเข้าไปจากผนังเซลล์แต่ถ้าเซลล์สัตว์จะอยู่นอกสุดเลยเห็นไหมครับเซลล์สัตว์จะอยู่นอกสุดเลยหน้าที่ของเยื่อหุ้มเซลล์เปรียบเสมือน ด่าน ตรวจคนเข้าเมืองนะครับด่านแต่ละ ประเทศอะไรเงี้ยแต่ละประเทศเขามีอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเช่น ชายแดน แม่สาย แม่สายกับพม่าอย่างเงี้ยเขาจะมีด่านตำรวจกั้นอยู่ มีด่านกั้นอยู่ในด่านนั้นก็จะมีอะไรอ่ะในด่านมีอะไรก็คือมีไว้เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อคัดกรองใช่ไหมคัดกรองคนเข้าออกเช่นเดียวกับเซลล์ครับเยื่อหุ้มเซลล์ก็มีหน้าที่คัดเลือกสารเข้าออก ผ่านเยื่อเลือกผ่านหรือเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยด้วยกระบวนการต่างๆถ้าเป็นสารก็เข้าโดยกระบวนการแพร่ไปแต่ถ้าเป็นน้ำก็เข้าโดยกระบวนการออสโมซิสเข้าไปนะครับ3หน้าที่อันหนึ่งของเยื่อหุ้มเซลล์ก็คือห่อหุ้มเซลล์เอาไว้นะครับห่อหุ้มเซลล์เอาไว้นะครับห่อหุ้มไว้นะครับ ต่อมาครับ นิวเคลียสนิวเคลียสก็พบทั้งพืชและสัตว์นะครับส่วนที่เป็นนิวเคลียสนิวเคลียสเนี่ยสำคัญมากของเซลล์ก็คือควบคุมการทำงานทั้งหมดของเซลล์เลยนะที่นะ control นะภาษาอังกฤษใช้คำว่า control เซลล์ก็คือควบคุมการทำงานของทั้งหมดของเซลล์2หน้าที่อีกอันหนึ่งของนิวเคลียสคือควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในนิวเคลียสเขาก็จะมีพวกโครโมโซม DNA RNA นะฮะที่สามารถถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมได้นะครับนี่คือเป็นลักษณะของนิวเคลียสหน้าที่จำหน้าที่ให้ได้นะครับ ต่อมาครับไซโทพลาซึมก็คือที่ว่างๆนะครับเป็นลักษณะของกึ่งแข็งกึ่งเหลวอยู่ภายในเซลล์ ไซโทพลาซึมนะคือหน้าที่ของเขาก็คือหลักๆก็คือเป็นที่อยู่ของโครงสร้างต่างๆหรือออร์แกเนลต่างๆก็คือ เปรียบกับประเทศเราเปรียบกับประเทศคืออะไรเป็นเหมือนที่ดินเปล่าอะนะแล้วก็ไปปลูกบ้านสร้างบ้านสร้างเมืองวางๆไว้นะ เก็บเปรียบก็เหมือนกับตัวเมืองหนึ่งตัวเมืองหรือพื้นที่หนึ่งพื้นที่ได้เลยนะครับเป็นที่อยู่ของออร์แกเนลหรือ โครงสร้างอะไรต่างๆก็จะมีสารประกอบอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโปรตีนน้ำตาลไขมันอะไรก็ว่าไปอยู่ในคาร์โบไฮเดรตแล้วว่าไปนะครับ ต่อมา บ่อน้ำเห็นไหมที่พูดถึงเมื่อกี้ vacuole เป็นลักษณะคล้ายบ่อน้ำตัวนี้ถามว่า vacuole มีหน้าที่ทำอะไรก็คือสะสมสารนะครับอยู่ในนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นของเหลวนะครับอยู่ในรูปของของเหลวนะครับสะสมสารต่างๆก็จะมีสังเกตนะครับ1ในพืชจะมีขนาดใหญ่เป็นบ่อขนาดใหญ่นะครับเป็นถุงขนาดใหญ่เลยแต่ถ้าในสัตว์จะเป็นขนาดเล็กกว่า นะครับต่อมาไมโทคอนเดรียนะครับไมโทคอนเดรียซึ่งไมโทคอนเดรียเนี่ย ในภาพจะลงสีแดงไว้ให้เหมือนกันนะครับสีแดงเหมือนกันเลย ไมโทคอนเดรียก็คือ รูปร่างนะก็มีลักษณะ รูปร่างยาวหรือกลมดีนิดๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นแหล่งพลังงานให้กับเซลล์นะครับเป็นแหล่งพลังงานให้กับเซลล์ ถามว่าแหล่งพลังงานนี้ก็คือ เกิดจากอะไรก็คือเกิดจากกระบวนเมแทบอลิซึมคือการหายใจหรือการเผาผลาญพลังงานระดับเซลล์นะครับ แล้วให้ได้พลังงานอย่างเช่นกระบวนการเผาผลาญกลูโคสแล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปของ ATP นั่นเองถ้าเปรียบกับเมืองเมืองหนึ่งก็เปรียบเสมือนโรงไฟฟ้าที่ให้พลังงานกับเมืองเมืองนั้นนะครับ โอเคนะครับไมโทคอนเดรียพบทั้งพืชและสัตว์นะครับ ก็ครบนะครับ7โครงสร้างนะครับที่ตามตัวชี้วัดพูดไว้ก็คือตรงทีนี้มาเพิ่มเติมให้เรื่องของเซลล์คุมนะครับเซลล์คุมอีกตัวหนึ่งซึ่งเซลล์คุมหรือภาษาอังกฤษใช้ว่า guard cell นะครับ guard cell จริงๆตัวเซลล์คุมมันคือตรงไหน ภาพนี้วาดออกมาเป็นลักษณะตอน stoma open กับ stoma close นะครับก็คือปากใบเปิดปิดนั่นเองเซลล์คุมคือตัวนี้นะครับ คล้ายเมล็ดถั่ว2เม็ดเนี่ยประกบกันอยู่เนี่ยตัวนี้อันนี้กับอันนี้นะอันนี้กับอันนี้ อันนี้กับอันนี้ จะเป็นเซลล์คุมคอยควบคุมอะไรควบคุมช่องเนี้ยช่องนี้เราเรียกว่าปากใบนะครับช่องนี้เรียกปากใบอันนี้คือปากใบปิดปากใบเปิดเห็นไหมครับ โดยถามว่าเปิดปิด เปิดปิดใครเป็นตัวเปิดปิดก็คือเซลล์คุมนะครับควบคุมการเปิดปิด ก็จะมีเนี่ย vacuole nucleus ว่าไปนิวเคลียสเนี่ยจุดแดงๆนี่ก็คือนิวเคลียสก็มีคลอโรพลาสต์นะครับไม่มีคลอโรพงนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคลอโรพลาสต์อะไรครับเปิดปิดปากใบก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นอุณหภูมิ อากาศความชื้นอะไรนะครับพวกนี้ซึ่งปากใบเปิดพอปากใบเปิดเนี่ยการเปิดปิดปากใบก็คือการคายน้ำนั่นเอง ปัจจัยคือการคายน้ำเพื่อรักษาสมดุลให้กับเซลล์หรือลำต้นอย่างเช่นน้ำในลำต้นเยอะแล้วพออากาศร้อนๆปากใบเปิดพืชจะคายน้ำออกมานะครับ และกระบวนการหายใจด้วยอย่างเช่นหายใจนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แพร่นี่กันอันนี้เรียกว่าการแพร่และคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปสู่ ปากใบ เข้าไปสู่เซลล์และหายใจออกโดยออกซิเจนออกมา พืชนะแต่สัตว์ถ้าสัตว์ก็จะสลับกับพืชนิดหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้คือลักษณะของเซลล์คุมถ้าถามว่าเซลล์คุมมีลักษณะอย่างไรก็คล้ายเมล็ดถั่ว2เม็ดประกบกันอยู่ นะครับทำหน้าที่อะไรเซลล์คุมทำหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดปากใบนั่นเองซึ่งจะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับนี่นะอ่านเอา พืชทั่วไปก็คือพืชบนบกทั่วไปนะครับเราจะพบปากใบหรือเซลล์คุมเนี่ยชัดเจนอยู่บริเวณท้องใบคำว่าท้องใบก็คือด้านล่างนะครับก็ไปดูการทดลอง การดูเซลล์ของว่านกาบหอยนะครับการดูเซลล์ปากใบนะครับไปดูจากคลิปวิดีโอ ที่แล้วได้นะครับ ถ้าพืชปริ่มน้ำหมายความว่าใบเขาอยู่ในระดับน้ำเลยวางอยู่บนผิวน้ำเลยตัวนี้ปากใบเขาจะมาอยู่ส่วนด้านบนหรือหลังใบนั่นเองจะพบได้นะครับจะพบได้ด้านบนของใบ คือพืช ที่ติดนะที่ใบอยู่กับน้ำเพราะว่าเลี่ยง <laughs> การที่จะปากใบเปิดปุ๊บน้ำจะเข้าไปเยอะทำให้ส่งผลกับเซลล์ได้ ส่วนพืชที่จมใต้น้ำเลยก็คือใบอยู่ใต้น้ำเลยอย่างเช่นอยู่พวกสาหร่ายอย่างเงี้ยจะไม่พบปากใบสังเกตนะครับเราเอาสาหร่ายหางกระรอกมาส่องปุ๊บจะไม่พบปากใบเลย นะครับโอเค สรุป เซลล์ที่เราดูผ่านกล้องจุลทรรศน์แล้วนะครับเยื่อบุข้างแก้มครับเยื่อบุข้างแก้มเขาเราจะไม่พบผนังเซลล์เพราะเขาเป็นเยื่อบุข้างแก้มคือเป็นเซลล์สัตว์ก็คือแก้มเรานี่แหละเราก็ถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐชนิดหนึ่ง ต่อมาครับ เยื่อหุ้มเซลล์มีพบนะครับไซโทพลาซึมพบ นิวเคลียสพบ คลอโรพลาสต์มีไหมไม่มีเพราะว่า มนุษย์สัตว์ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เพราะฉะนั้นในเยื่อบุข้างแก้มจะไม่มีผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์นั่นเอง เซลล์เยื่อหอมมีผนังเซลล์เห็นไหมเซลล์เยื่อหอมเอาหอมมาดูเยื่อผ่านกล้องนะครับก็ไปย้อนดูวิดีโอได้เลย มีอะไรครับมีเยื่อหุ้มเซลล์ มีไซโทพลาซึม มีนิวเคลียสแต่ไม่พบคลอโรพลาสต์ในเยื่อหัวหอมเพราะหัวหอมมันอยู่ใต้ดินตัวหัวมันน่ะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้อยู่แล้วเพราะมันไม่มีคลอโรพลาสต์และก็ถามว่าถึงมีไปก็สังเคราะห์ไม่ได้แล้วไม่มีแสงอะไรมุดไปใต้ดินหรอกครับแต่ส่วนของใบต้นหอมนะก็มีคลอโรพลาสต์นะครับก็คือส่วนที่ฝังอยู่ใต้ดินนะไม่พบคลอโรพลาสต์ เซลล์สาหร่ายหางกระรอกอยู่ในน้ำนะสาหร่ายหางกระรอก มีผนังเซลล์เพราะเป็นพืช มีเยื่อหุ้มเซลล์มีไซโทพลาซึมมีนิวเคลียส มีคลอโรพลาสต์สาหร่ายหางกระรอกสังเคราะห์แสงได้นะครับ เซลล์ ปากใบว่านกาบหอยนะว่านกาบหอยชัดเจนลูก ว่านกาบหอยเขาก็เป็นพืชบนบกธรรมชาติทั่วไปมีผนังเซลล์เพราะเป็นพืชเยื่อหุ้มเซลล์ไซโทพลาซึมนิวเคลียสและมี คลอโรพลาสต์ด้วยนะครับเพราะเป็นพืชทั่วไปสังเคราะห์แสงได้นะว่านกาบหอยโอเคครับก็ สรุปนะครับก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ เดี๋ยว นะครับ ก็ฝากไปติดไปดูนะครับในเรื่องของ การลำเลียงสารผ่านเซลล์ในเรื่องต่อไปครับ